คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงการเพิ่มวันใช้งานกันดีกว่านะครับผมหลายๆคนคงจะเคยประสบปัญหาตรงนี้นะครับคือวันใช้งานใกล้จะหมดนะเออไม่ค่อยได้เติมเงินสักเท่าไหร่นะครับเอออีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนอายุซิมก็จะหมดแล้วนะเออมันก็ต้องแก้ด้วยวิธีการเติมเงินนั่นเองนะครับหรือว่าซื้อวันเพิ่มนะมันก็จะมีซื้อวันอยู่นะครับของค่ายทรูนะครับมันก็จะมีซื้อวันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเสียเงินเลยสักบาทเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มวันใช้งานเนี่ยเป็นปีกันเลยทำยังไงนะเออวันนี้เราลองมาคุยกันนะคะ วิธีการเพิ่มวันใช้งานนะครับโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้ True Point ที่เรามีนั่นเองนะครับอ่า ถ้าใครใช้ True นะครับทุกคนก็ต้องสะสม True Point แน่นอนนะครับถ้าใคร เพิ่งใช้ True ใหม่ๆนะครับแล้วยังไม่มี True Point เลยนะครับก็ไปโหลด True ID มานะครับแล้วก็สมัครใช้งานอะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเรามีบัญชีแล้วเนี่ยสามารถที่จะรับคะแนน True Point สะสมได้นะครับแล้วมันก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรับเน็ตฟรี โทรฟรีรับอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับโดยใช้ True Point นะครับหรือว่ารับค่าโทรฟรีหรือว่าแลกของต่างๆนะครับมันก็จะมีเยอะแยะเป็นสิทธิพิเศษโดยเฉพาะเบอร์นั้นๆเลยนะครับหนึ่งบัตรประชาชนสามารถใช้งานได้หนึ่ง Account เท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้เรามาพูดถึงการแลกวันกันดีกว่านะครับการแลกวันโดยใช้ True Point เนี่ยก็จะมีอยู่สองช่องทางนะครับหนึ่งคือแลกทางแอป True ID ได้เลยนะครับอ่ะก็เข้าไปจิ้มจิ้มแล้วก็ทำการแลกได้เลยนะครับแต่มันมีง่ายกว่านั้นนะครับก็คือการกดเลขรหัสนั่นเองนะครับมีด้วยกันอยู่สามแบบนะเออแบบที่หนึ่งนะครับก็จะใช้สาม True Point นะแลกวันใช้งานได้สามสิบวันกันเลยนะครับสาม Point เองแลกได้สามสิบวันแบบที่สองนะครับก็จะใช้สิบ True Point นะครับแลกวันใช้งานเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันกันเลยนะแบบที่สามเนี่ยใช้สามสิบ True Point นะครับแลกวันใช้งานได้หนึ่งปี อ่ะวันนี้ผมก็จะใช้สามสิบ True Point นะครับแลกวันใช้งานเนี่ยหนึ่งปีกันเลยนะเพราะว่าซิมที่ผมใช้เนี่ยมันจะหมดอายุที่ยี่สิบนะครับเดือนสี่ หกสี่นั่นเองนะครับหรือว่าเดือนหน้ามันก็จะหมดอายุแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้แคปผมไม่ได้แคปหน้าจอเอาไว้ให้ดูกันนะครับเสียดายมากๆลืมลืมผมลืมนะครับพอผมกดไปแล้วเนี่ยผมก็จะได้ เอส เอ็ม เอส แบบนี้มานะครับนี่ตัวแรกเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับประหยัดสามสิบบาทคุณใช้ True Point สามสิบ คะแนนแลกวันใช้งาน True Move H สาม ร้อยหกสิบห้า วันนะครับ กรุณารอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ อันนี้คือ เอส เอ็ม เอส ตัวแรกของผมนะครับ เขาส่งมาแบบนี้เลยนะ ตอนที่ผมกดเลขรหัสนะครับ ตัวที่สองนี่ก็ จะได้แบบนี้มานะครับ เพิ่มวันใช้งาน To Move Head สามร้อยหกสิบห้า วันให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วผมก็ทำการเช็คเลยนะครับว่าวันของผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าจาก หมดอายุเดือนสี่นะครับ ปีหกสี่ ตอนนี้ก็จะเป็นหมดอายุ เดือนสาม ปีหกห้านะครับ นี่เสียดายผมไม่ได้แคปหน้าจอตอนที่ ก่อนจ่ายนี่ลืมไปนะ ก็ได้ได้ตอนทำเสร็จแล้วพอดีนะครับ นี่ปีหมดอายุปีหกห้านั่นเองนะครับ ก็ ใช้ สามสิบ True Point นะ เออ ไม่เสียเงินสักบาทนะครับ ถ้าเลขรหัสนะครับ สามแบบตามนี้เลยนะครับ แบบที่หนึ่ง ใช้สาม True Point แลกได้ สามสิบ วัน กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งแปด สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ใช้ สิบ True Point หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งเก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ใช้ สามสิบ True Point ไปเลยนะครับ ยาว หนึ่ง ปีกันเลยนะครับ ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งสองศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีกดเลขรหัสนะครับ สามารถ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปเซฟในมือถือของเพื่อนๆนะครับ เซฟเอาไว้สักวันหนึ่งอาจจะมีประโยชน์นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถไปที่แอป true ID ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ True Point นะครับ แล้วก็แลก จิ้มตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ แต่วิธีกดเลขรหัสผมว่าสะดวกดีนะ แค่แค่เซฟ เซฟเก็บเอาไว้ในมือถือแค่นั้นเอง ถึงเวลาแล้วก็ค้นหาแล้วก็จึ๊บได้เลยนะครับ ฟรีนะ แค่มี True Point ไม่เสียเงิน <laughs> ผมจะลงคลิปโปรเสริมนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะเป็น vlog เรื่องราวการท่องเที่ยวบ้างนะครับ หรือว่าการรีวิวของบ้างนะครับ อะไรต่างๆนานานะครับ ผมก็จะแยกเป็นเป็น choice นะ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรเสริมต่างๆนะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมทุกค่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็จะนำสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ รู้ถ้าอันไหนผมรู้ไม่จริงเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะทำคลิปมาถ่ายทอดกันนะครับ กลัวข้อผิดพลาดนั่นเองนะครับ ผมก็จะทำเท่าที่ผมรู้ เท่าที่ผมจะทำได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีจ้ะ บ๊าย สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ